ชอบไหม
ชอบสิ เดินชู
เอ๊ะ
พี่กลับมาได้ยังไงพี่เรียนจบแล้วเหรอ
เปล่าช่วงนี้ไม่ค่อยยุ่งงานของวันนี้ทำเสร็จบนรถไฟแล้วน่ะ อยากเจอเธอ ช่วยฉันถอดหน้ากากออกหน่อยสิ
โทรศัพท์
พวกรุ่นพี่ได้ยินว่าเธอจะตั้งชมรมใหม่อยากจะอวยพรเธอน่ะ
เฮ้ยรุ่นน้องยินดีด้วยนะ
ไงประธานชมรมโภชนาการ
ขอบคุณค่ะรุ่นพี่รอพวกพี่กลับมาจะเลี้ยงขนมโภชนาการพวกพี่เลย
เธอยังดีเหมือนเดิมในที่สุดเธอก็ทำการเปลี่ยนแปลงสำเร็จไม่เสียแรงที่รุ่นน้องเราคุยเป็นเพื่อนเธอทุกวันจนดึก
เขาไม่ได้คุยกับฉันจนดึกนะคนที่คุยกับฉันคือ เอ ไอ
เออทางเราสัญญาณไม่ค่อยดีอ่ะสัญญาณไม่ค่อยดี
ใช่
นายพูดมาก
มากอ่ะ
พี่คือ เอ ไอ เจ้าไฟน้อย
เออเออพวกเราพัฒนา เอ ไอ จริงๆนะแต่ว่าที่ฉันส่งให้เธอคือเวอร์ชั่นที่ยังไม่เสร็จมันสนทนากับมนุษย์ได้
งั้นก็ ไม่ค่อยฉลาดเลย ไม่คิดว่าพี่จะหลอกฉัน
ฉันเปล่านะ
หลอกฉันพี่ยังหลอกคนเป็น
ฉันเปล่านะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะหลอกเธอก็จะเป็นห่วงเธอนี่อยากเป็น เอ ไอ ของเธอโดยเฉพาะอย่าโกรธสิ
ฉันไม่ได้โกรธ แล้วรูปนั้น งั้นคำพูด ที่ฉันส่งไปก็เห็นหมดแล้วสิ
อืม ต่อไปฉันจะถ่ายรูปเยอะๆ
ฉันคิดถึงแฟนฉันแล้ว
ควรโพสท่าแบบไหนดีนะ
ท่าถ่ายรูป
นี่มันไม่สอดคล้องกับกลศาสตร์ของมนุษย์ ไม่ทราบว่ารูปนี้เท่ไหม